สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับอ่านะครับผมวันนี้ครับผมอยู่ไฮครับผมนะนะครับวันนี้มาย้ายขี้ไก่ครับ ก็คือเป็นอีกหนึ่งสูตรครับผมหนึ่งเทคนิคดีๆครับพี่น้อง การเตรียม ตัวปลูกนะครับ เตรียมดินครับนี่ครับขี้ไก่ครับดำๆเลยครับนี่ หลังจากที่ฝนตกครับฝนตก ฝนตกไปบางสองสามมือครับ ดินก็เริ่มซุ่มแล้วครับ เตรียมตัวปลูกแล้วเด้อนะครับ พี่น้องนี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ครับมาอยู่ ไฮมันสำปะหลังมื้อนี้เอื้อยเอื้อยฝนครับ เอื้อยตายครับเรามาใหญ่ซอยครับนี่ไก่ครับ นี่เนาะทำปึ๊ดๆเลยครับนี่ เออติโท นี่ครับ ยายครับเพราะว่าจะ เตรียมตัวแล้วนะครับ ผมพี่น้องเตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวที่จะปลูกแล้วนะครับ นี่ครับ บรรยากาศเฮาก็อยู่ไฮ อยู่ไฮ มันสำปะหลังนะครับ อยู่ไฮมันสำปะหลัง ครับวิธีการย้ายก็ง่ายๆครับพี่น้อง บ่ต้องลงจากรถอ่า นี่หนัก นี่ครับ เห็นที่ทุกคน ขี้ไก่ครับ ห่อนๆเลยครับนี่ ช่วงเช้าๆครับ นะครับ ทักทายพี่น้องหลายหม่องหลายบอนน้ำแน่กันแล้วกันครับ ทุกที่ทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมครับบรรยากาศอยู่ไฮใส่ขี้ไก่ ขี้ไก่ฝุ่นนะครับ ผมก็คือเป็น ปุ๋ยอีกสูตรหนึ่งนะครับ ผมเป็นขี้ฝุ่นอีกสูตรหนึ่ง ที่นะครับ ผมอ่า เป็นขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ในการปรุงดินนะครับ ปรุงดินเตรียมปลูกนะครับอ่ามันสำปะหลังของเรา แต่ยังเหลือปุ๋ยครับผมเหลือปุ๋ยเคมีอีกกระสอบหนึ่งนะฮะที่จะต้องมาหว่านนะครับ ผมมาหว่านมาปลูกนะครับแต่วันนี้เราก็ได้ย้ายขี้ไก่ไปก่อนนะครับ ผมย้ายขี้ไก่ไปก่อน เพราะว่าเราสิได้นะครับเฮ็ดให้มันงามๆนะครับ เฮ็ดให้มันงามๆนะครับ อ่านี่นะครับ <laughs> นี่ครับเออ พูดครับ ขี้ไก่ฝุ่นครับกระสอบละสามสิบบาท กระสอบละ อันนี้ นะครับ นี่ เบิ่งครับเบิ่ง นะครับอ่า ย้ายบางๆก็ได้เอ่ยเพราะว่าสิเล่นสี่รอบค่อยๆบายก็ได้ นี่ครับ ประหยัดประหยัดครับประหยัด ประหยัดฝุ่นครับการใส่ขี้ไก่เตรียมดิน นี่เจตายกับเจฝุ่นเราจัดให้ ครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆครับ อ่า ต้อนรับพี่น้องหลายหม่องหลายบ่อนครับนี่ นี่นะครับ ครับพื้นที่ของเรา ยาวสุดโล่งเลยครับนี่ สุดโล่งครับ อ่านะครับ นี่เออ นี่ครับ ดำปื้อๆเลยครับนี่ นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับนี่ ขี้ไก่ของแท้ครับ ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับพี่น้องที่เราต้องนะครับ เตรียมนะครับผมเตรียมใหม่เพราะว่ามันก็เป็นการ ผสมนะครับ ผมเป็นการปรุงดินนะครับ เตรียมปลูกนะครับปรุงดินเตรียมปลูกนะครับมันสำปะหลังของเรา นะครับ อ่า แฮม อ่า เออโค้งบิดบิดเบิดเลยบิดเบิดเลยเออ บิดเบิดเลย เหยียบคันเร่งขึ้นน้ำ เออ ปล่อยปล่อยคันเร่งปล่อยคันเร่งไปปล่อยเออหมุนหมุนออกไปหมุนออกไปตรงไปเหยียบคันเร่งไปน้ำอ่า นี่ก็มือไม่ฮัดครับครับน้องสาว อ่าน้องสาว ใส่เลียให้มันได้สีข้องเด้อบ่บ่ต้องเหยียบแห้งบ่ต้องเหยียบแห้งผ่อนผ่อนผ่อนก่อนผ่อนก่อนเออเออเอา เออ นี่ครับ ยาขี้ไก่ครับแบบใหม่ครับแบบบ่ต้อง แบบบ่ต้องย่างครับพี่น้อง จ่ายเครื่องรถไปเลยนะครับ นี่ นี่ครับเป็นไงครับเจตาย
ฮะ
หอมบ่
เอ้ย
<laughs> เออ สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ นี่ครับ
อยู่เทิงรถ
บ่เกินสามสิบนาทีครับแล้ว ยายครับบางๆไปเรื่อยๆครับ ครับ บรรยากาศสดๆครับอยู่กลางให้ อืม เหลือพื้นที่หลายอยู่ครับนี่ นี่ กว้างครับกว้าง นะครับ กว้าง อืม เออ นี่ครับบ่ต้องห่วงเรื่องเข้มนี่เข้มแน่นอน เพราะขี้ไก่มัน มันมีพวกสารที่มันเฮ็ดให้มันของเรานี่ มักงามนะครับ ดินก็เริ่มซุ่มแล้วครับ เริ่มซุ่มเริ่มปลูกได้แล้วนะครับ นี่ขี้ไก่ที่เรายาย นี่นะครับ ขี้ไก่ที่เรายายกันไว้นะครับผมก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเทคนิคดีๆ นะครับนำฝากพี่น้อง ที่เป็นมือใหม่นะครับผมอ่า ปลูกมันสำปะหลังของเรานะครับ หลายหม่องหลายบ่อนนะครับพี่น้องที่ นะครับอ่าบ่ทันเคยปลูกนะครับว่า ขั้นตอนแรกนะครับที่ปลูกมันเนี่ยนะครับต้องใส่อิหยังแหน่นะครับผู้ลางคนก็สอบถาม กันเข้ามาหลายนะครับขั้นตอนการเตรียมดิน ใส่อิหยังแหน่นะในเทคนิคในการอ่า ปรุงดินนี่มีหยังแหน่นะครับ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะครับ พี่น้อง นะครับ ขี้ไก่มื้อนี้ก็ประมาณร้อยกระสอบครับร้อยกระสอบไอ้แถวละยี่สิบสอบสามสิบสอบ ประมาณนี้แหละครับ อ่า อ่า น้องครับเป็นคนขับรถไถ กับหลานผมนั่งอยู่ข้างหน้าผมครับ เอ้ย บุญหลานหน่อยครับ ขับอยู่ถึงรถไถเหยียบคันเร่ง เออมันขึ้นโน่นก็เหยียบขึ้นจังแน่จังน้อยให้แห้งมันจังไหนนึง พิมพ์ ยิ้ม <laughs> ครับพื้นที่ครับที่ย้ายเห็นเบิดนะครับมื้อนี้ ลำมันมีแต่ลำคักครับพี่น้อง ผู้ใดที่สนจิตสนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ครับอ่า วันนี้ได้นำเทคนิคดีๆครับวิธีการ ย้ายขี้ไก่ครับให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับอยู่ไฮ่คือเก่าครับพี่น้อง อยู่สวนอยู่ไฮ่คือเก่านะครับ อ่า อยู่สวนอยู่ไฮ่คือเก่า
แฮ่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 
อ่า นี่ นะฮะ <laughs>
นั่นไงอีกแถวนึงว่ะ
ให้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 มันได้อีกรอบนึงนะไอ้ฝน ลงไปแล้วขึ้นมาก็จบเลย เออ ให้มันได้อีกแถวนั้นแล้วก็ขึ้นมาอีกรอบนึงอ่า พอดีค่อยๆย้ายบางๆก็ได้ แพม ตรงไปแล้วก็แล่นเข้าคางรอบพุ่นเด้อ แล่นเข้าคางรอบพุ่นบัดที่นี่ก็มันย่ำขึ้นมาขึ้นมาข้องนี้เด้อ ให้มันเห็นอีกสองแถวนะลงไปแล้วขึ้นมาก็จบเลย โอเค ระวังต่อได้อเบิ่งต่อนำ นี่ ย้ายขี้ไก่ครับ เออ บรรยากาศดีๆครับ นี่ ทีมงานคุณภาพครับวันนี้อากาศดีครับ ทีมงานคุณภาพ ดีแต่ว่ารถแล่นได้เขาทั่วให้เนาะ ไม่มีปัญหาเลยรถเนี่ยสบาย ครับเออ
โอ้โห
บ่เป็นหยังกระสอบมันมันมันห่อนครับมันห่อนแล้วก็มันมันขาด
มามา
กระสอบมันเลยขาดครับเนี่ย ขอต้อนรับคุณผู้ชมน้ำในกันแล้วกันครับอย่าลืมกด ติดตามครับผมสำหรับมือใหม่ที่ปลูกมันสำปะหลังครับเบิ่งคลิปนี้เรื่อยๆครับ ผมจะมีขั้นตอนการปลูกมันนะครับ ขั้นตอนการเตรียมดินนะครับผมและก็ วิธีการปลูกนะครับให้พี่น้อง อ่าได้เบิ่งกันนะครับทุกๆขั้นตอนนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ปลูกไปแล้วครับผมประมาณสองไร่กว่า
จะพูดนอกบ่
สองไร่นิดๆนะครับผม สองไร่นิดๆนี่แหละนะครับผมได้มันเศร้าสองตัน นะครับก็ถือว่าผสมผลสำเร็จ อ่าพอสมควรครับพี่น้องนะครับผสมผลสำเร็จ นะครับพอสมควรอยู่นะครับสำหรับให้มันปีนี้ครับก็ถือว่าโอเค นะครับ วันนี้ก็ได้อีกรถหนึ่งครับเมื่อ ก่อนหน้านี้ได้ ได้สี่รถ อันนี้ได้รถหนึ่ง ตรงไปก่อนแพม ตามต่อบ่
ต่อแหละ
ใส่ ใส่ต่อ หมุนขวา ตามต่อบ่ถอยหลัง ตายแล้วรถตามต่อ ถอยหลังตรงๆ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 อ่า เอาอันนี้พ่อเบรก เอาอันนี้ลง เออดันลงเลยเออดันลงไปเลยดันลงไปเลย เออดันลงไปเลยข้างไว้ข้างไว้ ข้างไว้พ่อพ่อหมุนพวงมาลัยตรงๆอ่าหมุนพวงมาลัยตรงๆ อ่าเอาอันนี้ขึ้นมานี่ เอาอันนี้ขึ้นมานี่
มันฆ่าโลก
ข้าล้อหมุนหมุนมึงด้วยหมุนหมุน หมุนแล้วก็เดินหน้ามึงไหนนึง ข้าล้อดีๆเลยครับ เอาอันนี้ขึ้นก่อนเอาอันนี้ขึ้นก่อน เอาอันนี้ขึ้นก่อนเอาอันนี้ลงก่อนเออ ดันลงเออเอาอีกลงอีกลงไปเลยสุดเลย เออพ่อพ่อเออเออเดี๋ยว อ่ะถอยหลังอีกหน่อยนึง เออหมุนพวงมาลัยตรงๆ เดี๋ยวปัญหาอะไรครับอ่ะหมุนพวงมาลัยตรงๆอ่ะถอยหลังหน่อยนึง ถอยหลังไป เออถอยหลังไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟังเด้อ โอ้ยตายตายพี่น้องเลย สอบไงดิ ตรงไปออกทุกทางเลยเด้อตรงไปออกทุกทางเลยแต่จะจะเข่ามาใหม่ อ่าตรงไปเลย ไป เดินหน้าไปตรงไปเลยตรงไปออกถนนเลย เออ โอ้ตกหลุมนี่นี่ไปเหยียบไปคันยังไป เหยียบคันเร่งไปเลยเด้อ เออ ตามต่อ อืม โอ้ต่อเจ้าปัญหาครับ นี่ มักใหญ่ ขาดเจดีเลย นะออกถนนไปเลย แล้วก็โค้งไปมองถนนพุ่นละถนนมองเฮ้า พุ่นละ เดี๋ยวพามาเบิ่งกันครับ ฟังสิ เป็นยังไง ครับย้ายมาประมาณนี้นะครับผมพี่น้อง นะครับบรรยากาศช่วง ก่อนที่เที่ยงเนาะ ยังไม่ถึงถึงเที่ยง อ่า ก่อนที่เที่ยงแต่ว่ายังไม่ทันถึงเที่ยงครับพี่น้อง เลาะข้างกระติกน้ำเลาะข้างกระติกน้ำไปในห้องนี่ พอพอก่อน จอดก่อนจอดก่อน เอามาอีกก็ได้เขาห่มกันเขาห่มกัน เขาน้ำซะกัน โอ้ ตอบรุด
ไปบ่
เดี๋ยวจะเฝ้าตอบรุด นี่เด้อ ไปแล้วล่อมองทางนี่แหละก็ไปอ้อมอะไรอันนี้ มองอ้อมมองเขาจะเอาเก็บมันอ่ะตรงไปเลย
ใส่สุด
เออใส่ชุดแล้วก็โค้งขึ้นมาแล้วก็จบ โค้งขึ้นมาข้างๆกันนั่นแหละ อืม
ไปคู่อันนี้ตัวบ่
เออนี่ไปข้างๆกระติกนี่แหละเลาะตรงไปข้างๆกระติก เออไปเลย นี่ครับ ฟิล์มมาลงบ่ ฟิล์มลงบ่ บ่ลงจับดีๆเด้อ อีกรอบนึงครับรอบสุดท้าย อ่า นี่รอบสุดท้ายครับ นี่ อีกรอบสุดท้ายครับ นี่ครับ เตรียมดินครับปลูกมันสำปะหลังครับขั้นตอนการขั้นตอนแรกนะครับของการปลูกมันสำปะหลังนะครับก็คือการ เตรียมดินนะครับพี่น้องเตรียมดินนะครับ เตรียมดินก่อนปลูกนะครับนี่บรรยากาศสดๆ ช่วงบ่ายๆนะครับพี่น้อง นะครับ นี่ ครับหลายหม่องหลายบ่อนที่ กำลังเป็นมือใหม่นะครับ ในการอ่าปลูกมันสำปะหลังกะ นะครับ เบิ่งขั้นตอนได้นะครับ เบิ่งขั้นตอนได้ เบิ่งต่อเด้อระวังต่อเด้ออย่าไปคุ้มต่อลิ้นเด้ นี่ครับเฮ็ดไปเรื่อยๆครับ อ่าเดี๋ยวบ่ต้องฟ้าวครับพี่น้องเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่ นี่ครับจุลินทรีย์ ของมันสำปะหลังบื้อ ขาวขี้ไก่แท้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ขี้ไก่แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนนะครับพี่น้อง นะครับ ขั้นตอน การเตรียมดินครับ ขั้นตอนการเตรียมดิน อ่า มันสำปะหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละนะครับผม เดี๋ยวเราจะโรยพื้นด้วยขี้ไก่อีกรอบหนึ่ง นะครับโรยพื้นด้วยขี้ไก่อีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าแล้วก็สิหว่านปุ๋ยเคมีครับพี่น้องหว่านปุ๋ยเคมีอีกรอบหนึ่งเนาะนะครับ สำหรับพี่น้องที่สนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้ครับ อ่าศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับสำหรับคลิปนี้ อ่าเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้พบกันในคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ